I'm an angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Angel with a shotgun, shotgun, shotgun.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TeAndMark Channel ที วี นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นด่านนี้กัน Tr-Like เทลเถื่อนนะฮะ ก็เล่นตามปกติ เอ่อ เซตผมก็กระจอกกระจอกครับ เกรดสองร้อยเจ็ดสิบครับ อืม ผมขอเปลี่ยน ตัวเป็นตัวเอ่อคุโระนะครับ นี่เกรดครับสองร้อยเจ็ดสิบ เอาครับ แล้วเขากดนะครับ แล้วเขากดผม เออนี้เสียงพ่อผมหลับอยู่ครับ เขากลนครับ ผมก็จะพูดเบาๆนะครับ น้องผมนอนด้วยครับ เอาครับ เราจะมาลองดูกันนะครับ อยู่ที่ความเก่าชิชิ ลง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  นี่ผมจะเอาที่สามนะฮะ ผมค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ชอบชนคนฮะ <laughs> ไม่มีที่ให้เกรดเลยฮะครับ ด่านนี้ อืม เก็บยากมาก วิธีเดียวคือเจ้านี่ จึ๊บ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 เอาแล้วครับไป เขานำหน้าผมไปนู่นแล้ว เป้าหมายของสัญญาณสิ่งมีชีวิตอยู่ตรงนี้นะ อุ๊ย โดนเขานำไปอีกแล้วนะคะ เอาโดดเข้าบ้าน โดดเข้าบ้าน สวัสดีครับคุณลุง คือซ่อมกระจกเองนะ เอ้ย เอ้ย แหมมันมืดแล้วก็แหลกด้วย น่ะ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 แพ้แล้ว แพ้แล้ว เราแพ้แล้ว เอิมวันนี้ก็ถ่ายเล่นๆนะฮะ ไม่มีอะไรมากครับ เพราะมันว่างนะฮะ ไม่มีอะไรทำเลย โอ้ ไม่มีอะไรทำจริงๆ เออ เจอกันคลิปหน้านะฮะ อย่าลืมกดไลค์กด sub เอ่อ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะครับ